พี่หมาก ติง ติง เรียนคุณนทีริน ผมรบกวนขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ไอ้เทียน มึงนี่จริงๆเลยนะ มึงทำน้องเมยเขาท้อง มึงยังขอใบรับรองแพทย์อีกเหรอ สมแล้วที่มึงได้ฉายาเด็กเทียนเกรียนนรกแตก โอ้โห อะไรวะทำกูท้องเองจะขอ ยอด ไม่ใช่ละ